หนี้สินสูง ภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ของเศรษฐกิจไทย หนี้สินสูงกว่าระดับปกติในทุกภาคส่วนกำลังกลายเป็นภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ของเศรษฐกิจไทย แต่ทำไมปัญหานี้จึงเป็นเรื่องใหญ่ และทำไมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เคยใช้กันมาอาจไม่เพียงพอต่อสถานการณ์ปัจจุบัน นายวิชยายุทธบุญชิต รองเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช เปิดเผยว่าปัญหาหนี้สินสูงของไทยไม่ได้เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลรวมของหนี้ครัวเรือนหนี้ธุรกิจและหนี้รัฐที่พุ่งสูงขึ้น โดยเฉพาะหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เกิดปัญหา NPL หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่ที่น่ากังวลคือปัญหาหนี้สินไม่ได้แก้ไขได้ด้วยมาตรการเดิมๆ เช่นการขยายสินเชื่อหรือกู้เงิน เพราะสถาบันการเงินเองก็ระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น ทำให้เกิดวงจรอุบาทว์ Diabolic Loop ที่แก้ปัญหาได้ยาก จุดโต้แย้ง มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เคยใช้กันมาอาจไม่เพียงพอต่อสถานการณ์ปัจจุบันรัฐบาลต้องมองหาทางออกใหม่ที่ไม่เพียงแก้ไขอาการแต่ต้องแก้ปัญหาหลัก นายวิชยายุทธแนะนำสามมาตรการหลัก หนึ่ง กระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ รณรงค์ใช้สินค้าไทยและเที่ยวในประเทศ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ แต่คำถามที่น่าสนใจคือมาตรการนี้จะประสบความสำเร็จได้อย่างไรในภาวะที่รายได้ของประชาชนถูกกดดัน สอง หาตลาดส่งออกใหม่ ไทยต้องหาตลาดส่งออกใหม่ และส่งเสริมสินค้าที่ส่งออกได้เพิ่มแต่ว่าการแข่งขันในตลาดโลกยุคนี้รุนแรงมากขึ้น ไทยจะสามารถแข่งขันได้อย่างไร สาม ช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME SME เป็นกลุ่มที่ต้องการการสนับสนุนมาก แต่มาตรการช่วยเหลือควรปรับให้เหมาะสมกับแต่ละกลุ่มไม่ควรใช้มาตรการแบบ one size fits all ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาใหม่ คำถามที่น่าสนใจ มาตรการเหล่านี้จะเพียงพอในการแก้ไขปัญหาหนี้สินสูงของไทยหรือไม่ หรือว่ารัฐบาลจำเป็นต้องมองหาทางออกอื่นๆอีกด้วย ขอเชิญทุกท่านมาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ในช่องคอมเมนต์